สวัสดีครับผมเอสวนผักครับ คลิปนี้จะมา จะมากลบหญ้าครับ มะนาวช่วงกำลังจะออกดอกครับพอดีมี พอดีมีฝนตกด้วย หญ้ามันก็เลยขึ้น คลิปนี้ผมว่า คลิปนี้ก็จะ มากลบหญ้าครับพอดีผมปลูก ผมปลูก พริกครับใต้ต้นมะนาวไว้ ปลูกพวก ก่อนหน้านั้นก็ ก็ปลูกชะพลูครับ ให้เขาเป็นให้เขาคลุมหน้าดินด้วย ปลูกให้เขาเป็นคลุมหน้าดินครับ โดยผมจะใช้ ใบไม้ไผ่ครับ กลบหญ้ากลบหญ้าก่อน ต่อมา ชั้นบนสุดก็ผมก็จะใช้ พวก หน้าดินที่เขามีเศษ ใบไม้ผสมดินด้วยครับเขากำลังย่อยสลายได้ดี เดี๋ยวผมจะใช้เป็นกลบ กลบข้างบนครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันอาจจะยุ่งยากหน่อยนึงครับแต่ว่ามันก็ได้ประโยชน์มากมาย เดี๋ยวผมจะ ตัดตรงนี้หน่อยครับ ผมจะไม่ถอนครับให้เขา ให้รากเขาเน่าไป ในให้ให้รากเขาเน่าไปในดินเลย หรือว่าจะเหยียบเหยียบหน่อยก็ได้ครับเหยียบ ต้นไหนสูงเราก็ตัด หญ้าที่มันสูงสูงตัด เป็นการสร้าง สร้างแหล่งพลังงานให้ต้นมะนาวของเราครับ ผมปล่อยให้หญ้ามันสูงเกิน เจอแล้วครับ หญ้ามันท่วมก็จะหายากหน่อยนึง รอบๆต้นผมก็จะ เกาะเกาะออกหน่อยครับ ตรงไหนเหยียบเหยียบหน่อย เป็นการหมัก เป็นการหมัก ปุ๋ยไปในตัวครับ หมักเป็นปุ๋ยพืชสดให้เราไปในตัวเลยหญ้าพวกเศษหญ้าครับ แต่ว่าผมจะไม่ใส่หนา ใส่บางๆพอครับ ผมใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดไปแล้วครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลา ก่อนที่เราจะกบ ก่อนที่เราจะกบหญ้าเราก็ เราก็สามารถใส่ปุ๋ยหน่อยก็ได้ครับสำหรับคน สำหรับท่านไหนที่ไม่ค่อยมีเวลา ถ้าเรามีเวลา หญ้าขึ้นบ่อยเราก็สามารถทำบ่อยได้ครับ เราก็จะได้เป็นแหล่งอาหารให้ต้นมะนาวต้นพริกของเราไปด้วย มะนาวถ้าเราถ้าเขาโตไปเขานาน เขามีอายุหลายปีไป ถ้าเราไม่เติม ถ้าเราไม่เติมอินทรีย์วัตถุบ้างมันก็นั่นครับ มันก็ธาตุอาหารก็จะหมดไป เป็นการประหยัด ประหยัดต้นทุนไปในตัวครับ พวก แหล่งจุลินทรีย์เขาก็ เขาก็จะตายตายเกิดเกิด เป็นการสร้างบ้านให้พวกไส้เดือนพวกอะไรด้วยครับ นั้นจะกบดินครับ กบดินหน่อย กบก็ไม่ต้องกบ หนามากครับ พอไม่ให้ พอให้เศษหญ้าข้างล่าง ที่เรากบให้เขาตายครับ ดินของเราก็จะได้ชุ่มนานครับ นี่ครับต้นพริกที่ผมปลูก รอบต้นมะนาว นี่เราก็ตัดตัด เด็ดตัดออกหน่อยครับไม่ต้องถอน ตรงไหนสูงเราก็ ก็เหยียบเหยียบครับ เหยียบ เวลาเราเวลาเราเอา เศษใบไม้กลบมันจะได้เรียบครับ นี่จะหายากหน่อยเพราะว่านี่ครับ เพราะว่า หญ้ามันท่วม เหยียบเหยียบให้ เหยียบให้เสมอหน่อยครับ กลบเพื่อให้หญ้าเขาตายครับ เติมดิน เติมดินเพื่อให้เขาเป็นการหมักไปในตัวด้วย และให้หญ้าเขาขึ้นครับ เพราะว่าหญ้าที่เราที่เขาขึ้นใหม่เขาก็จะเป็นปุ๋ยให้เราหมุนเวียนกันไปอย่างนี้แหละครับ แต่ถ้าเรากลบโดยไม่ให้หญ้าขึ้น เขาก็จะเสียประโยชน์ เสียประโยชน์จาก จากปุ๋ย จากปุ๋ยพืชสดของเราครับ เราจะไม่ได้ปุ๋ยพืชสด ถ้าเรากลบอย่างนี้ เตยกลบดินข้างบน เราก็จะได้สร้างสภาพแวดล้อมให้ต้นมะนาวของเราด้วยครับ สร้างสภาพแวดล้อมให้ต้นพริกของเราไปด้วย กลบดินพอ ก็พอไม่ให้ ก็พอไม่ให้ให้เห็นต้นหญ้าเก่าครับ ให้ต้นหญ้าเขาตาย นั่นที่ กบให้เขา กลบดินเพื่อให้ ไอเศษใบไผ่พวกเศษหญ้าให้เขาได้ย่อยสลายได้เร็วขึ้นครับ ถ้าเราไม่กลบดินบางที พวกเศษหญ้าพวกอะไรเขาเขาก็จะดันขึ้นมาอีก เพราะว่าเขา ถ้าเรากลบแต่เศษหญ้าเศษฟาง เราไม่กลบดินอีกชั้นหนึ่งบางที บางทีมันก็ดันขึ้นมาครับพวกหญ้า แล้วก็ย่อยสลายก็ช้าครับ นี้ผมจะตัดแต่งกิ่งทุกปีครับ แต่ว่าก็ไม่ควรตัดแต่งกิ่งทั้งหมด เราก็ตัดแต่งกิ่งเฉพาะกิ่งไหนที่ ที่เขาแก่ที่เขาที่เขาติดผลแล้วนะครับเราก็ตัด เราก็ทยอยตัดทุกปีแต่ว่าเพราะว่ามัน มันจะได้ติดดอกไอติดผลให้เราทุกปีครับ สมมติว่ากิ่งกิ่งนู้นนะครับกิ่งนู้นที่ปีที่แล้วผมเหลือไว้ นู่นแหละปีหน้านู่นแหละครับใบเขาร่วงเขาก็เขาก็จะติดผลครับ เมื่อปีหน้าเสร็จเบื่อใบละใบเขาเริ่มแก่เริ่มร่วงเขาก็จะติดผลให้เรา ถ้าเรารดน้ำใส่ปุ๋ยประจำเขาก็ทยอยออกดอกอย่างนี้แหละครับออกดอกติดผลให้เรา แต่ว่าเขาก็จะไม่ดกมากเพราะว่า เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ค่อยได้รดน้ำเขาครับ ถ้า ถ้าเรารดน้ำเขาเป็นประจำใส่ปุ๋ยให้เขาเป็นประจำ เขาก็ทยอยออกทั้งปีเลยครับ แต่ว่าก็สังเกตดูถ้า ถ้าเขาเริ่มผลิใบ เริ่มเริ่มไม่มีดอก ถ้าเขาเริ่มไม่มีดอก เราก็ควรพักน้ำเขาบ้างครับพักน้ำประมาณสัก หนึ่งเดือน คอยดู แล้วเขาก็จะติดผลเองแหละครับ บางทีเราให้น้ำเยอะเกิน เยอะน้ำให้น้ำเยอะ ใส่ปุ๋ยด้วยอย่างนี้นะครับ เขาก็จะ เขาก็จะไม่สร้างตาดอกครับบางทีเราใส่ปุ๋ยไอ้ไนโตรเจนเยอะเกินเนาะไอ้ตัวหน้าสูงอย่างนี้ก็ระวัง ทีนี้เรารดน้ำยิ่งเรารดน้ำเป็นประจำเขาก็จะ เขาก็จะแตกแต่ยอดใหม่ครับ เขาก็จะ เขาก็จะไม่สะสมอาหารเราก็ เราก็พักน้ำบ้าง ผมจะตัดแต่งกิ่งครับ เพราะว่าเพราะว่าผมจะเพราะว่าข้างล่างผมปลูกพริก ก็เลยจะไม่ให้ใบเขาเยอะ ให้แสงเขาส่องถึงพริกของเราบ้างครับ มี ผมมีแผนว่าจะลง จะลงมะจะลงมะเขือ จะลงไอ้ถั่วฝักยาวอยู่ครับ ข้างๆต้นมะนาว ให้เขาเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยให้ต้นมะนาวของเราด้วยไปในตัว สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมครับ สุดท้ายนี้เอ๋สวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ